สุจิวโรดม
ครับผม
หรือเจ๊จวงพร้อมกับเท่าแก่ใหญ่นะครับเฮียหัวนะผู้ใหญ่ใจดี นะครับยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งไหว้ยิ่งรวยฝากดวงเสริมบารมีขอพรขอบารมีอิ๋วว่องหุกโชคประทานพรให้ท่านทั้งสองครอบครัวมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญให้ลูกหลานของท่านเป็นเจ้าคนนายคนเซ็งลี่ตัวทางแกผู้เก่งอังพ่วงสื่อ เฮง เดี๋ยวรอรับเทียนด้วยนะครับทีมงาน ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ร่วมกันอธิษฐานเลยนะครับ
ทำไงดีอ่ะทำไงดีเจ๊
ร่วมกันอธิษฐานเลยนะจ๊ะ
แอร์นี่ตาร้อนเลย
อีว่วงหุกโจ้ประทานพรนะฮะอีว่วงเส่งหวย ว่วงซื่อเฮงโปโปเกาเซง โปโปเฮง
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินเกียวกินเกียวว่าสั้นตัวทางไม่นั่งเฮงเฮงรวยรวย
อีว่วงเส่งหวยอะเจงเพงอังว่วงซื่อเฮงโปโปเกาเซงเฮงอ่ะ อองอ่ะ หัวหน้า ตบมือดังๆ ทีมงานเตรียมเก้าอี้ถ่ายรูปครับท่านประธาน